ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ 7 วันฉันจะเป็น โดยซีรีส์นี้เราจะให้น้องซิมมาทดลองอะไรบางอย่างเป็นเวลา 7 วันในเกม The Sims 4 นั่นเองค่ะ ยินดีต้อนรับน้องฮะเรายังไม่มีซิมมาเล่นงั้นหรอ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าในครั้งนี้เราจะมาสุ่ม ในการสุ่มครั้งนี้เราจะใช้เว็บไซต์ของคุณเซมเทอร์เนอร์โดยเลือกเป็น Create a Sim Family ตั้งค่าแพ็คที่เพนมีค่ะ เอาจริงๆเพนก็ยังมีแพ็คไม่เยอะนะคะ ส่วนมากจะเน้นแพ็คใหญ่ๆ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ กดไลค์และ Subscribe ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ จบช่วงโฆษณาแล้ว และเราก็ได้ซิมมาเป็น คุณยายที่อาศัยอยู่ที่เมืองเดลโซแวนเล่ติดหรูอยู่สบายและชอบแต่งตัวเป็นสาวร็อก ชอบเพลงหลอนๆและเกลียดการทำสวน oh my god และนิสัยของเธอก็คือ หัวร้อน geek และรักทะเล โอ้โห เข้ากันสุดค่ะ และความฝันอยากจะเป็นดาราดังซะด้วย หรือนี่จะเป็นคู่แข่งของน้องอีฟ มาต่อกันที่ภารกิจกันบ้างค่ะ เพนได้ list มาทั้งหมด 10 ภารกิจที่คิดว่าน่าจะทำทันภายใน 7 วัน และเราจะเลือกมา 3 อันค่ะ อันแรกต้องมีการแต่งงาน ต้องมี skill เต็มหลอด 1 skill และอันสุดท้ายต้องเป็นเซเลบ1ดาว อย่าคิดว่าจะได้สบายค่ะ มาออกช่อง It's Paint ก็ต้องสุ่มเงินเริ่มต้นกันหน่อย 100 บาท เอามาทำอะไรก่อน มี option ดีๆตั้ง 3 อัน แต่ดันมาตกอันนี้ นี่แหละค่ะ ชีวิตติดคอนเทนต์ และสุดท้าย ทุกครั้งที่มีคำถามมาให้เลือก เราจะตอบ yes หรือ no yes ค่ะ เอาละบันเทิงแน่นอนทีนี้ ยินดีต้อนรับคุณยายซูริค่ะ หลังจากแปลงโฉมคุณยายเป็นชาวร็อกก็ได้เวลา ลุย สวยจนจำไม่ได้เลยอะใช่ไหมคะ และตอนนี้คุณยายซูริก็ได้ย้ายมาที่เมืองเดลโซแวลเล่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ และแน่นอนค่ะ กับเงิน 100 บาทสุดท้ายในชีวิต มาดูกันค่ะ ว่าเราพอจะซื้ออะไรมาต่อยอดเงินได้บ้าง ดูจากความแดงเถือกแล้วนั้น ลองถัก knitting กันไหมคะ มี 2 option คือเก็บเข้ากระเป๋าและทำสร้อยแห่งมิตรภาพ ลองทำสร้อยข้อมือดูค่ะ เผื่อจะขายได้ ลุคสาวพังติดหรูอยู่สบาย ตอนนี้ลุคได้แล้วค่ะ เหลืออยู่สบายนี่แหละจะได้ไหมทำเสร็จแล้วค่ะ1อัน แต่เหมือนมันจะขายไม่ได้อ่ะ เหนื่อยฟรีเลยทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ เห็นเจ๊คนนี้ยืนอยู่สักพักแล้ว เราชวนเขาคุยดีไหมคะ แต่ในระหว่างที่คุยอยู่นั้นเราก็เจอกับ เห็นว่าคุณยายแต่งตัวแซบแล้วนะคะ เจอพี่คนนี้เข้าไปชิดซ้ายเลยค่ะทุกคน ที่พยายามคุยขนาดนี้ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เราจะหาทางนอนบ้านฟรี หลังจากตีสนิทกับชาวบ้านชาวเมืองแล้ว เราก็ต้องมาหาเงินกันบ้างค่ะ ตามธรรมเนียมมันก็ต้องลงแรงกันหน่อย เดี๋ยวคนดูจะหาว่าดูผิดช่อง และผลประกอบการก็คือ เลิกเลิกเลิกขุดดินค่ะ มาถัก knitting กันดีกว่า ช่วยหาความสัมพันธ์ระหว่างสาวร็อกกับการถัก knitting ทีค่ะ จะรอดไหมเนี่ย การถัก knitting มันแย่สุดๆไปเลย ซูรีกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก เธอชักจะไม่ชอบมันแล้วสิ แน่นอนค่ะ เราต้องตอบว่า yes ที่จะทำให้ทุกครั้งที่คุณยายถัก knitting ค่าความสนุกจะลดลงค่ะ หรือเราจะใช้วิธีนี้หาเงินไม่ได้แล้วอ่ะ ผลบุญเก่าช่วยเราไว้ค่ะ การตีสนิทกับน้องบ้านตรงข้ามจะช่วยให้คุณยายของเราอยู่รอดแน่นอน ขออนุญาตเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ อันนี้คือซิมมันสามารถ multitasking ได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ Amazing มาก หลังจากเติมค่าพลังกันไปแล้ว เรามาเติมค่าความสนุกกันบ้างค่ะ แบบนี้สิคะ ค่อยเหมาะกับสาวร็อกหน่อย ยังจำภารกิจของเราได้อยู่ไหมคะ ต้องมี skill เต็มหลอด1 skill เห็นว่าจะปั้น skill dancing นี่แหละค่ะ เนื่องจากมันตันที่เลเวล 5 ดูน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด และอีกภารกิจคือเราต้องแต่งงาน
โยโออิง
ทุกคนคิดว่าเราจะมัดใจชายหนุ่มท่านนี้ด้วยลีลาการเต้นของเราได้ไหมคะถ้าพี่งัดออกมาขนาดนี้แล้ว
อืเอโย โยไปเออไปโยโย
แล้วยังไม่มาอีกนะน้อง ไปเหอะ พี่ไม่ว่าอะไรหรอก เต้นมาตั้งนาน เธอบอกมองเราแค่พี่
โอ้โหเธอ เจ็บจี๊ด
ก็เอาเหอะ ไม่งอค่ะ หาคนไม่งอกี่โมง ล่าสุดมาออกเดทกันแล้วค่ะ คุณยายซูรีเขาสู้นะคะ คุยกับคนไม่มีใจมันเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ ล่าสุดคือเสีย self ไปแล้ว กลายเป็นคนที่กลัวความรัก เราก็ต้องทำใจตอบตกลงไปค่ะ เดทกันมาเป็นชั่วโมงแล้ว ไหนขอกอดหน่อยสิคะ เฮ้ย ไม่ให้กอดอ่ะ คงไม่มีใจจริงๆแหละ เดทกันจนได้เหรียญทอง แต่ค่าความสัมพันธ์ไม่ขึ้นเลยค่ะ แค่พี่น้องไม่รองนะคะ เริ่มต้นวันใหม่หลังจากสมบึกสมบันมาเมื่อวาน วันนี้เราจะมาแอบนอนบ้านน้องวาเนสซ่ากันค่ะ หยุดการกระทำของเธอเดี๋ยวนี้มันไม่เหมาะสมเอาซะเลย ฮ่าไม่เป็นไรค่ะ นอนบนเตียงไม่ได้ก็นอนบนโซฟามันซะเลย หัวยังไม่ทันถึงหมอน น้องชายเราก็โทรมาชวนไปเที่ยวค่ะ ทำไงได้คะ มันก็ต้องมา คือถ้าไม่มีใจก็บอกมาตรงๆ อย่ากักได้ไหมล่ะคะ หนังสือเล่มเก่าอ่านยังไงก็จบเหมือนเดิมค่ะ เรามาหาเล่มใหม่อ่านกันดีกว่า หยอดคำหวานไปหนึ่งที โดนปัดทิ้งอย่างไวค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แค่คนคนเดียวไม่รักเรา ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีค่าค่ะ ตอนนี้คุณยายรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก ต้องไปหลบที่ไหนละเนี่ย อีกภารกิจคือเราต้องเป็นเซเลบ1ดาวค่ะ เราจะลองให้เล่นเครื่องดนตรีกันไหมคะ เห็นว่าเพิ่มความ famous ได้ด้วย สาวร็อกกับการเล่นกีตาร์ครั้งแรกของเธอ ดูจะไปไม่ค่อยรอดนะคะเนี่ย มีคนโทรมา ทวดของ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 เราตายไป และได้ทิ้งมรดกไว้เป็นจำนวนมาก เธออยากจะรับมันไว้ไหม คำตอบมี 3 อย่างคือรับ ถามกลับว่าภายใต้เงื่อนไขอะไร และไม่รับค่ะ ถ้าจะให้ตรงกับที่สุ่มมา ก็ต้องตอบรับค่ะ เยี่ยมมาก เงื่อนไขในการรับเงินก้อนโตคือเธอต้องแต่งงานภายใน 7 วัน โอ้ my god อันนี้คือคุณพี่แอบดู spoil มาก่อนไหมคะ ทำไมถึงรู้ว่ามันตรงกับภารกิจเราพอดีเลยทุกคน จะรอช้าไม่ได้แล้วค่ะ พระเจ้ามาเคาะประตูขนาดนี้คงถึงเวลาให้คุณยายเล่นแอป Cupid Corner แอปนี้จะเป็นแอปหาคู่ของซิมที่จะมาพร้อมกับภาคเสริม Love Struck นะคะ อันดับแรกก็ต้องมาถ่ายรูปโปรไฟล์กันก่อน ยังไม่สะดวกแก่ค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันว่าใคร match คุณยายมาบ้าง นักธุรกิจสุดหล่อแถมยังฉลาดไลค์ค่ะ หนุ่มตี๋คนดีของสังคม ผ่านค่ะ คนนี้ชื่อคุณซานต้าไลค์เลยทันทีค่ะ อย่าปล่อยซานต้า daddy ไป คนสุดท้าย คุณยายสุดแซ่บแต่เป็น introvert ไลค์ค่ะ จากที่ match มา 3 คนเราส่งข้อความไปหาทุกคนเลยค่ะ เรื่องรักก็ส่วนหนึ่ง ตอนนี้คุณยายทั้งเหนื่อยทั้งหิวไม่ไหวแล้วค่ะ เงินเหลืออยู่ 87 บาท ยังคงทำอะไรไม่ได้ นอนข้างทางไปก่อนนะคะ ยังไม่ทันจะนอน นางตัวดีก็โทรมาค่ะ บอกว่าจะขอมานอนค้างที่บ้านสัก 2-3 คืนได้ไหม หลอกให้รักไม่พอที่จะมาหลอกนอนกินฟรีอีกเหรอคะ แค้นนะคะ จีบก็ไม่ติด คุยด้วยก็ไม่สนใจ แล้วจะมาขอนอนบ้าน นี่ขนาดเรายังต้องนอนข้างทางอยู่เลย เหมือนเดิมค่ะ วันที่ 3 เราก็ต้องเกาะน้องวาเนสซ่ากินไปก่อน น้องเขาก็ใจดีนะคะทำ grilled cheese ให้กินด้วย ตอนนี้คุณยายเครียดมากค่ะ ที่ต้องแต่งงานภายใน 7 วัน ก่อนจะไปออกเดทให้คุณยายมาฝึก skill ความมีเสน่ห์สักหน่อยค่ะ และเป้าหมายแรกของเราคือ Santa Daddy ตื่นเต้นน่ะคุณผู้ชม ถ้าเราได้แต่งงานกับ Santa Daddy นี่เปลี่ยนชีวิตเลยนะคะ และสถานที่ที่เราจะไปเดทก็คือ แล้วในเมืองบินเนตันเบย์ค่ะ มาถึงก็ฝนตกทันที ย้ายเข้ามาคุยข้างในกันดีกว่า ไม่รอช้ากอดแรกมาแล้วนะคะ เอ้า จากกลัวความรักกลายเป็นคนโรแมนติกเฉยเลยค่ะ เดทนี้เหมือนจะไปได้ดีเลยนะคะ มาเดทกับ Santa Daddy มันจะพลาดการ kiss under mistletoe ไปได้ยังไงคะ อ้าวแล้วซานต้าเขาขอจูบคืนค่ะ โอ๊ยตายแล้ว มันจะหวานกันไปไหมคะคู่นี้ อุ๊ยคลีเมนเริ่มหลงรักซูรีเข้าเต็มเป้า และเขาอยากจะขอเธอเป็นแฟน เธอจะยอมรับไหม รับค่ะ โอ้โห รุ่นใหญ่เขาเล่นกันแบบนี้เหรอคะ เดทยังไม่ทันจะจบ นิสัยใจคอก็ยังรู้ไม่ครบเลย เป็นแฟนกันแล้ว ยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลง Santa Daddy มาขอให้เราย้ายไปอยู่ด้วยค่ะทุกคน Oh my god yes ตกลงแน่นอนค่ะ เฉลยว่าทำไมถึงเรียกแซนดี้ ทุกคนดูนี่สิคะ ลุงซานต้าเขามีเงิน 500,000 บาท ใช่ค่ะ เมื่อย้ายมาอยู่ด้วยกัน เงินทั้งหมดก็เป็นของเรา ดูคุณยายยิ้มสิคะ โอ้โห เป็นเพนเพนก็ยิ้มค่ะ แน่นอนค่ะ เดทนี้ยังไม่จบ มันต้องจบด้วย love scene เท่านั้น ยังไม่ทันไปไหน คุณจูดิตก็โทรมา ฉันรวยมาก รวยแบบรวยมากๆ เดือนที่แล้วเพิ่งกว้านซื้อ Social Bunny และ Cupid Corner ไป และเธอต้องตาต้องใจฉันมาก พอจะมีเวลามาเจอกันสักหน่อยไหมล่ะ ฉันมีของขวัญให้ด้วยนะ แน่นอนค่ะ เราก็ต้องไป โอ้โห เหมือนคุณยายซูดีนี่เขาจะมีดวงกับคนรวยนะคะ คนมันติดหรูอยู่สบายอะเนาะ กลับมาที่บ้าน บ้านอะไรไม่รู้จักแล้วค่ะ ฉันไม่ใช่เจ้าของที่ดินเปล่าๆ รกๆ อีกต่อไป มันต้องหลังนี้สิคะ คุณ Santa Daddy ซื้อให้เป็นของขวัญครบรอบ 1 วัน ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของ EP นี้ด้วยนะคะ จากเมื่อวานที่ต้องนอนข้างถนนเกาะบ้านคนอื่นกิน วันนี้บรรทุกหวยรางวัลที่ 1 ย้ายมาอยู่แมนชั่นสุดหรู ชีวิตคนเรามันเปลี่ยนไวเหมือนกันนะคะ ถือโอกาสย้ายเข้าบ้านใหม่ เพนเลยซื้อโดรนมาด้วยค่ะ เราจะได้เป็นเซเลบหนึ่งดาวกันไวๆ เอารูปมาติดกรอบกันหน่อย หวานชื่นรื่นรมมาก ตอนนี้คุณยายยิ้มไม่หยุดเลยค่ะ เห็นลมพัดก็มีความสุขแล้วอะเอาจริงๆ ในระหว่างที่กำลังทำกับข้าวมือแรกนั้นซูริกำลังจะตายจากการหัวเราะ ฮะ คือยังไงนะคะ หัวเราะจนติดคออย่างนี้เหรอ โอ้ my god ทุกคนตุยจริงๆ โอ้ยชีวิต คา stream เลยค่ะ แต่คุณลุงดีใจทำไมคะ มันจะมาดีใจอะไรล่ะคะ คนตุยนะคะเนี่ย รีบขอชีวิตจากคุงกิมเร็ว ไม่ได้ผลค่ะ ตุยจริงอะไรจริง ตอนนี้เพนจะเลือกให้ซูรีเป็นผีที่เล่นได้นะคะ โอ้โห1 วันพันเหตุการณ์ของจริง ตุยแล้วก็ไม่วายมาทำอาหารต่อค่ะ ตอนนี้หิวมาก โอ้ my god ขอเปลี่ยนชื่อรายการจาก 7 วันฉันจะเป็นรายการ 7 วัน 1,000 เหตุล้านเหตุการณ์ได้ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงวันนี้จะแย่แต่เรายังมี Santa Daddy เคียงข้างก็เพียงพอแล้วค่ะ หลงกันไปไกลเลย เรามาฝึก skill เต้นกันหน่อยดีกว่า เนื่องจากเพนไม่มีแพ็ค Life and Death เพราะฉะนั้นการเป็นผีของน้องซูริก็จะคล้ายกับซิมทั่วไปเลยค่ะ เพียงแต่หลอดความต้องการจะมีชื่อเปลี่ยนไป สงสัยวันนี้เราจะใช้งานคุณยายหนักไปค่ะ เริ่มบ่นแล้วว่าไม่ชอบการเต้น เห็นให้คุณยายไปนอนแล้วดูสิคะแม่หมดขึ้นจอหมดแล้ว เช้าวันที่ 4 daddy ของเรามาฝึกเล่นเปียโนแต่เช้าเลยค่ะ ส่วนคุณยายเราก็นั่งฟังเพลงอยู่ใกล้ๆ ยังไม่รู้ซะแล้วว่า daddy มีแผนการบางอย่างซ่อนอยู่ค่ะวันนี้ ยังไม่เฉลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำภารกิจ 2 อันพร้อมกัน คือทั้ง stream ให้มีความดังมากขึ้นและฝึกเต้นไปด้วย วันนี้คุณยายซูรีสลบยาวเลยค่ะ สงสัยจะเหนื่อยสะสมมานาน แต่ในทางกลับกัน daddy ของเรารอไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องขอปลุกคุณยายชวนไปเที่ยวกัน และสถานที่ที่เราจะไปก็คือ Charlotte Garden ที่เมืองวินเดนเบิร์กนั่นเองค่ะ มาถึงแล้ววันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยค่ะ แต่ถึงแม้จะฝนตกหนักก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการออกทำท่าทางของเราเลยค่ะสงสัยท่าเต้นไล่ฝนจะได้ผล
โยโออืมอืมเออโย โยไปเออไปโยโย
ตอนนี้ท้องฟ้ากลับมาปลอดโปร่งแล้ว ไหนๆอากาศดีแบบนี้ daddy ก็ชวนมาเดินสวนสวยๆค่ะ ที่นี่สวยมากจริงๆ และทันใดนั้นเอง ใช่ค่ะ ที่ daddy ชวนมาเที่ยวด้วยกันวันนี้เพราะจะขอเราแต่งงานค่ะทุกคน แน่นอนอยู่แล้ว เราก็ต้องตอบตกลงค่ะ โอ้โห ความหวานนี้ใครก็เทียบไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย กลับมาบ้านกันค่ะ ถือว่าวันนี้เป็นวันพักผ่อนแล้วกันนะคะ หลังจากสู้มาเต็มๆ 3 วัน นั่งกินข้าวไป stream ไป และแล้วเราก็ได้เป็นเซเลบ1ดาวแล้วค่ะ ถือว่าภารกิจ 7 วันของเราสำเร็จไป 1 ข้อนะคะ ก่อนจะจบวันที่ 4 ไป เรามาตั้งอีเวนต์งานแต่งงานกันดีกว่าค่ะ เชิญแขกทุกคนที่รู้จักเลยค่ะ ส่วนนางตัวดี มาด้วยก็ได้ สถานที่จัดงานนั้นได้มาเป็น Loft ที่เมืองนอร์ทเฮเวนค่ะ เรียบร้อย พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแต่งงานแล้วค่ะ ตื่นมาแต่เช้า ยิ้มไม่หุบกันทั้งคู่เลยนะคะ แค่กินข้าวมันต้องหวานขนาดนี้เลยไหมคะ ก่อนจะไปแต่งงานเย็นนี้ก็มาฝึกเต้นกันสักหน่อยค่ะ ตอนนี้ skill การเต้นเราเลเวล 3 แล้วนะ มาดู skill การเต้นของคุณยายกันค่ะ บอกเลยว่าน้องๆต้องชิดซ้ายนะคะ วันนี้คุณยายชวนน้องวานิสซ่ามาเที่ยวบ้านด้วยค่ะ แต่คำถามคือเมื่อไหร่จะเดินถึงบ้านคะสมแล้วที่เป็นแมนชั่นของซานต้า โทรเรียกตั้งแต่เที่ยง แต่น้องมาถึงในบ้านบ่าย 2ปวดหัวเลยค่ะ เหตุการณ์มันหลายอย่างมากค่ะคุณผู้ชม คนนี้ร้องไห้เพราะแฟนตาย อีกคนเป็นผีไปหลอกเพื่อน เล่นเอาไม่รู้จะพากอะไรก่อนดี ใกล้ถึงเวลางานแล้วค่ะ เพนจะมาจัดเตรียมสถานที่ก่อน วางซุ้มแต่งงานไปแบบนี้ วางเก้าอี้ให้แขกมานั่ง วางพวกทางเดินเอาไว้ตกแต่งสวยๆ ตรงนี้ทำที่ทำครัวเพิ่มหน่อยค่ะ เผื่อจะต้องทำเค้กแต่งงาน และแล้วแขกก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ และแขกกิตติมศักดิ์ของเราจะเป็นใครไปไม่ได้ คุณจูดิตนี่แหละค่ะ เชิญกินดื่มกันตามสบาย งานนี้งบไม่อั้นค่ะ อยู่ๆคุณยายก็อยากเปลี่ยนนิสัยจากโรแมนติกมาเป็นคนไม่โรแมนติก งงนะคะ ช่างมันนะคะ เรามาถึงตอนสำคัญของวันนี้แล้ว ฉันซูริแรนดอมอยากจะขอรับคุณซีเมนมาเป็นสามี แต่งงานกับฉันนะคะ และในที่สุดเราก็ทำภารกิจสำเร็จไปอีกหนึ่งข้อ คุณยายซูริของเราได้แต่งงานแล้วค่ะ ช่างเป็นพิธีที่น่ารักจริงๆ วันนี้หลับฝันดีแน่นอนค่ะ ได้ใบสมรสมาเรียบร้อย ตั้งโชว์ไว้กลางบ้านไปเลย เป็นภาพที่น่ารักมากเลยค่ะ สามีทำกับข้าว ส่วนภรรยาก็ช่วยทำความสะอาดครัว วันนี้เราเหลือภารกิจอีกข้อเดียวเท่านั้น ก็คือ skill ต้องเต็มหลอด1 skill เพราะฉะนั้นคุณยายจะเต้นทั้งวันไปเลยค่ะ เต้นแต่ในบ้านมันน่าเบื่อ มาเต้นริมสระไปเลยสิคะ มีการท้าดวลกันเกิดขึ้นค่ะ ไหนมาดู step ของ daddy กันบ้าง ฝั่งเราก็ไม่ยอม ควงไฟโชว์ไปเลยสิคะสำเร็จแล้วหลังจากที่โชว์ step ให้ daddy ดูได้ไม่นาน ตอนนี้ภารกิจทั้ง 3 อย่างของเราลุล่วงไปด้วยดี ใช้เวลาแค่ 6 วันเท่านั้นเองค่ะ แต่ยังค่ะ คลิปนี้ยังไม่จบมาผจญภัยกันต่อให้ครบ 7 วันตามคอนเซ็ปต์ของเรากันนะคะ พูดถึงผจญภัยก็มีคนมาชวนให้ไปเที่ยวลาวเลยค่ะ เอาจริงๆ คนที่โทรมาเนี่ยเราแทบไม่รู้จักกันเลยนะคะ แต่เราก็มาเพิ่งมาเที่ยวไม่ถึงนาที สามีโทรตามแล้วค่ะ ที่รักฉันทำงานอยู่แล้วเครียดมากเลย แต่ก็อยากจะโทรมาถามว่าเธอออกไปเที่ยวเป็นไงบ้าง และอยากจะบอกว่ารักเธอนะ โอ้โห โทรมาอ้อนขนาดนี้ก็ต้องเอาข้าวไปให้แล้วค่ะ อะไรมันจะหวานชื่นรื่นรมขนาดนี้คะดิฉันงงมาก หลังจากเอาข้าวไปให้สามีกลับมา ก็มาคุยกับคนที่ชวนเรามาซะหน่อยค่ะ คนนี้คือมิกุมิอิโตะเป็น NPC จากภาค Snowy Escape นะคะ มีดาราดังมาเล่นไวโอลินให้ฟังด้วยค่ะ ไหนๆเราก็เป็นผีแล้ว ลองมาหลอกเขาหน่อยดูไหมคะ วิชาหายตัว ดูจาก reaction แล้วชอบใช่ไหมคะ มาเราทั้งทีก็ต้องมาโชว์ step ซะหน่อย อย่าให้เสียชื่อที่เราปั้น skill กันมาถึง 6 วัน ผ่านไปไม่นานสามีก็มาร่วมจอยด้วยค่ะ จริงๆแล้ว daddy เนี่ยเขามี skill ร้องเพลงเต็ม 10 เลยนะคะใน sugar daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ รักจริงไม่ได้หรอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย เอาเท่านี้พอค่ะ เอาพอเป็นพิธี แน่นอนค่ะ ในฐานะสตรีหมายเลขหนึ่งเราก็ต้องให้กำลังใจสามีด้วยการเซลฟี่คู่กัน และแล้วเราก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ เช้านี้คุณสามีก็ตื่นมาทำอาหารเช้าให้ทานเลย จะหาได้จากที่ไหนอีกคะ คนที่รักเราขนาดนี้ จะบอกว่าการสุ่มครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ ใครจะไปคิดคะว่าจากคุณยายธรรมดาธรรมดากับที่ดินรกร้าง แถมมีเงินติดตัวแค่ 100 บาท วันนี้จะมาเป็นเจ้าของแมนชั่นสุดหรูในเมืองเดลโซแวลลี่ ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Santa Daddy ที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีให้กับเรา และฉากสุดท้ายขอจากลาไปกับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่คอยเชียร์คุณยายมาตั้งแต่ day 1นะคะ ครั้งหน้าเราจะพาน้องซิมไปผจญภัยกับอะไรอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะ